สวัสดีจ้าทุกคน มาร่วมทำบุญกันดีกว่า วันนี้เรา เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> อ๋อวันนี้เรามีบุญมาฝากมาร่วมอนุโมทนาบุญกัน
ของเราที่บ้านด้วยเนี่ยทั้งงานบวชงานแต่งผ้าป่ากฐินเดือนนี้ช็อตแน่ๆเลย ขาดอะไรไหมวะ ขาดอะไร
ก็ถูกนะนี่
เออ
ก็ถูก ก็ถูกแต่มันแปลกๆเออ
<laughs> ขออีกทีขออีกที
ลืมแล้ว
โบบอกว่าถ้าถูกมันแปลกๆ
เออถูกแต่มันแปลก
โดนเยอะเหมือนกันเลยโบทั้งที่บ้านเลยเนี่ยทั้งบาร์เอาไปเอาอย่างเอา
บาร์ไหนวะที่บาร์นั้นเล่าแล้ว
เอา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  เอา เอาเอา
ไปบาร์มีบาร์ด้วย
ได้เหรอ
เออเมื่อกี้ก็บอกบาร์
บ้าป่าไงมันจะรวม
เออเมื่อกี้บอกบาร์โบบอกว่าใช่ใช่ของเราก็เหมือนกันเขาใส่ช่วยเรามาเยอะเราต้องใส่คืนเขาเยอะเนี่ยแกเดือนนี้สงสัยต้องกดไม่ทันแน่
อุ้ยหนักยาวกันนะเนี่ยเราอ่ะ
ๆใช่ใช่ของฉันนะเขา
เฮ้ย สิวอะ
อ่ะพร้อมห้าสี่สามสอง action
เนี่ยเราโดนเยอะเหมือนกันเนี่ยโบ ของเรามันไม่มันมันไม่นี่ไงมันไม่ไหลไง
โอ้ไม่แล้ว
เราก็โดนเยอะเหมือนกันโบเนี่ยไหนจะค่าบ้านค่า
ไม่ไม่
สวัสดีจ้าทุกคน มาร่วมทำบุญกันดีกว่า วันนี้เรา เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> อ๋อวันนี้เรามีบุญมาฝากมาร่วมอนุโมทนาบุญกัน
บัตรทองลูกนิมิต
ใช่ปะ
ไม่ใช่
มาร่วมอนุโมทนา
ไม่ใช่ไม่ใช่
มาร่วมอนุนาเอ้ย
หน้า
มาร่วมอนุโมทนาทำบุญร่วมกัน
ก็เครียดเรื่องตังค์นิดหน่อยอะฟิลช่วงเนี้ยได้ซองเยอะมาก
ใช่ฟิลได้ซองเยอะมากเลยเงินไม่ค่อยพอใช้เลยครับ
อืม อืม
สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราเอาบุญมาฝากมาร่วมอนุอนุอนุโมทนาทำบุญร่วมกัน
เครียดเรื่องตังค์มากๆเลยอะช่วงเนี้ยได้ซองเยอะมาก
ใช่ได้ฟองเยอะมากเลยได้ฟองเยอะมากเลยได้ฟองเยอะมากเลย
ฟอง
ใช่
ฟองอะไรฟองเบียร์เหรอ
ใช่ใช่ใช่ได้ฟองเยอะ
เนี่ยเราอ่ะเนี่ยเราอ่ะ
ใช่ฟิลได้ซองเยอะมากเลยเงินไม่ค่อยพอใช้เลย
เนี่ย
พี่ต้นพี่ต้นแม่งไปแบบ
เนี่ยเราอ่ะ
เออ
เดี๋ยวก็บาร์บ้างล่ะเดี๋ยวก็อะไรบ้างล่ะเราอ่ะเนี่ยใจมันคิดอะไร
เล่าอย่างเดียว
ไม่ไม่ไม่
แล้วมันก็ไปทางนั้นแหละ เออ <laughs> มีฟองด้วยอย่าให้มันมีฟองเลยเวลาลินน่ะ
โอ้ยฟิลทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยเราทำ
<laughs>
ทำเราก็ไม่รู้มาก่อนเลย
เออเราไม่รู้มาก่อนเลย
ทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอเฮ้ยจริงด้วยเราก็ไม่รู้มาก่อนเลยทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
ห้าสี่สามสอง action
ไว้เราทำมั่งดีกว่าโบ
เอาไหม
<laughs> เริ่มกันล่ม
ไว้เรา
เอาเลย
ห้าสี่สามสอง action
ไว้เราทำบ้านดีกว่าโบ บางเดือนอ่ะเราทำเยอะเนี่ยวนอ่ะมาไว้ เออ ไว้เราทำบ้างไว้เราทำบ้างดีกว่าโบ
ทำตามกำลังที่เรามีเถอะโบต้น ไปทำงานกัน ทำตามกำลังด้วยนะ
ทำตามกำลังเงินที่เรามีเธอโบต้น
<laughs> ไม่ต้องไม่ต้อง